สวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาวฟินนะครับทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้บ่าวฟินกะ มา เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เอ่อมื้อนี้รับนกนะครับมื้อนี้มารับนกพอดีบ่าวฟินได้ อ่าขอแบ่งนกนะครับ จากอาจารย์ลิ่นนะครับผมอีสานลานดินนะครับพี่น้องครับกาอาจารย์ลิ่นก็ถือว่าเป็นอาจารย์บ่าวฟินอีกคนนึงนะครับที่ติดบ่าวฟินก็ติดตามคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะวิธีการใส่นกนะครับวิธีการ เกี่ยวกับนกดินต่างๆเนาะพี่น้องเนาะวิธีการเลือกนกเบิ้งนกเอียงต่างๆบาฟินก็ติดตามเพิ่นเพิ่นก็ถือว่าเป็นอาจารย์อีกคนนึงนะครับ แล้วก็สำหรับบาฟินเองมีนกอยู่สองตัวที่บาฟินมักนะครับอยู่น้ำเพิ่นก็คือ หนึ่งก็คือเจ้าเซเว่นนะครับพี่น้องครับเจ้าขันเทพของเพิ่นก็เล่นดีแต่ว่าบาฟินมักนกเสียงหน่อยจักหน่อยนะพี่น้องเนาะก็สิมีเจ้า เอ่อเซเว่นนะครับกับเจ้าพริกหวานเจ้าพริกหวานนี่ของเพิ่นสิหมานเนี่ยพี่น้องออกหมานครับ เก่งเก่งเก่งของเพิ่นนะครับ บัดนี้ เฮาสิไปเอานกตัวเก่งเพิ่นจังสั่นนะครับก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาตัวเก่งเพิ่นจังสั่นก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นนกหลักของอาจารย์เพิ่นนะครับ บัดนี้บ่าวฟินก็คิดอยู่ว่าเฮ็ดจังได๋บัดนี้เพราะบัดนี้เพิ่นอาจารย์เพิ่นก็เพาะนะพี่น้องเนาะเพิ่นเพาะออกมานะครับ กับพอดีเป็นสายแลนบ่าวฟินนี่มักมักสายแลนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาจับนกใหม่นะครับแต่ว่ามักเลือกดอกพี่น้องมักเลือกเลือกดอกแต่ว่าจักสิจังใดนะครับ บัดนี้สายแลนนี่บาวฟินกับมักมาดำนะครับเจ้ามาดำ นะครับก็เลยเป็น ลูกผสมระหว่างเจ้าเซเว่นกับแม่มาดำนะครับลูกลูกหลานมาดำนั่นละนะครับก็แล่นดีเพิ่นว่าอาจารย์เพิ่นว่าเล่นดีอยู่ เพิ่นก็เลยแบ่งมาให้เล่นนะครับสำหรับตัวนี้เพิ่นว่าเอาไปเป็นมิตรภาพนะครับราคากับมิตรภาพนั่นแหละครับก็ดีอยู่นะครับอาจารย์เพิ่นก็ดีอยู่ถือว่าเป็นอาจารย์อีกคนนึงนะพี่น้องเนาะ นะครับช่องเพิ่นกับอีสานลานดินนะครับผม อ่าวันนี้บ่าวฟินก็สิมาแกะให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับเป็นนกน้อยนะครับ ได้จักเดือนเดือนกว่าๆหรือสี่สิบกว่ามื้อนี่แหละครับเพิ่นว่าประมาณสี่สิบห้ามื้อนี่แหละ นะครับผม อ่าบ่าวฟินก็สิมาแกะให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ได้ละประตูมันทางใดล่ะอาจารย์เพิ่นติดมาทางใดโอ้นี่เด้ นะครับ เขาก็ไปเอารับตัวมาเมื่อกี้นี่พี่น้องนะครับผม กินข้าวแล้วพอดีก็เลยว่าสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ ว่าต้นโตมันเป็นจังไดนะครับสำหรับสายดิน อันนี้สิเป็นสายดิน สายสำหรับสายวิ่งเลยนะครับตัวนี้นะครับสิเป็นสายวิ่ง นะครับ ก็เลยว่าอ้าวลองเบิ่งนะครับ อ่าตัวที่บาฟี่เล่นอยู่ที่มันได้เฉลยสองตัวมันก็ มันก็เล่นดีอยู่ดอกครับมันหันบ่วิ่งปานใดนะพี่น้องเนาะ มันก็ขยับขยับธรรมดา กับพ่อเรียนอยู่ดอกครับมันหัน คันเฮาเรียนเฮาก็อยากเอาตัวดีๆคือว่าเนาะอาจารย์เนาะ นะครับผม พี่น้องเฮาก็สิได้เห็นพัฒนาการมันก็เดี๋ยวว่าฟินก็สิทายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นว่าอยู่มันมันเรียนดีอยู่ว่าซั่นเอาไปลองเบิ่งนะครับ นี่ถือว่าตัวนี้ก็เป็นมิตรภาพจากอาจารย์ลิ้นนะครับ เพิ่นก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของบาฟินอีกคนนึงพุ่นละนะครับบาฟินนับถือเพิ่นเป็นอาจารย์อีกคนนึงนะครับ มาดูมา อ่า จะตีมครับอู้ เงาอยู่ครับเป็นนกลายข้อท่านเต็มแต่ว่าตัวเงาอยู่ นะครับโอ้ เงาครับเงาเงาเยอะติงลูกเยอะติงนะครับ อีสานลานดิน นะครับอ่าอีสานลานดินศูนย์สี่สี่นะครับ ตัวนี้ อ่า นี่นะครับลูกเจ้า เซเว่นนะครับแม่เป็นกวนอูมาดำนะครับกวนอูมาดำเอนะครับตัวนี้ ตัวผู้ครับ ตัวผู้อ่าอาจารย์เพิ่นก็ว่ามันเล่น ผู้เล่นดีแล้วนะพี่น้องเนาะ แข้งขากันใหญ่ดีครับ โอเค อย่าทิ้งลูกอย่าทิ้ง ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง นะครับหน้าตาสวยนะครับ หน้าตาสวยดี นะครับแต่ว่าลิงไล่นี่สิเบิ่งมาชัดหรอกเนาะพี่น้องเนาะนกมันกะ เดินทางมานะครับ โอเค อ่ะลองเบิ่งพี่น้องนะครับผมอาสิเป็นจังไดเดี๋ยวกะพัฒนาการมันกะ เดี๋ยวบาฟินกะสิถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอีกทีนึงเดี๋ยวบาฟินสิใส่ใส่เสือกขาไปเลยเนาะใส่สายหนาไว้ก่อนนะครับ อ่าให้มันชินก่อน มันยังบ่ได้จับดูนะครับ สายหนานี่กระทักเองเนาะพี่น้อง <laughs> นะครับ มันกระทักใส่เองครับ พอมีเงินไปซื้อเพิ่นเนาะครับอันใดอะไรเฮ็ดก็ก็แก๊กๆได้กัน พอหาเฮ็ดไปนะครับ โอ้ขาใหญ่อีดี นะครับขาใหญ่ตัวใหญ่ดี กำเกือบบ่หุ่มพุ่นละครับนกน้อย นะครับอาจารย์เพิ่นก็ใส่ อาหารมานำอยู่ นะครับ เข้ามาดู ใช่ละ ป๊าบ ใส่ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ นี่โอเคครับห่วงขาอีสานลานดินศูนย์สี่สี่นะพี่น้องเนาะห่วงขาทั้งสายนะครับ ห่วงขาบปีนทองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ห่วงขาสีเขียว โอเคครับสวยงาม นะ นะครับรอดูรอชมนะครับพัฒนาการนกน้อยตัวนี้สิเป็นจังไดนะครับ เพิ่นก็ว่าอาจารย์เพิ่นว่า พ่อเรียนน่ะรักเพิ่นยังส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่เพิ่นก็ว่าตัวเล่นดีเติบพุ่นละนะครับเป็นตามีแววเพิ่นว่า นะครับเป็นตามีแววเป็นตาเล่นนะครับเป็นสายพอสายแม่ แล้วก็ตูมันเองนะครับ เห็นอยู่ เอ นี่แหละครับ เซเว่นกวนอูม้าดำ เอนะครับตัวนี้เป็นลูกมาเล่ นะครับ ลูกนกสายมาเล่ที่เกิดในไทยนะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยว จังไดนะครับพัฒนาการของนกตัวนี้เดี๋ยวบาฟินกับสีทายให้พี่ให้น้องเขาเบิงหรือว่าเว้าสู่ฟังเรื่อยๆนะครับว่ามันเป็นจังได อ่ะ ก็ สำหรับมือนี้นะครับก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาที่เขามาเบิงนะครับมือนี้มารีวิวนกให้พี่ให้น้องเฮาเบิงนะครับ นี่ รีวิวนกนะครับที่เป็นนกดินเลยนะครับ ก็ ถ้า พี่น้องเขามาเบิ่งก็เขามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับฝากพี่น้องฝากน้องเฮาเนาะ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเดี๋ยวบาวฟินกับสีมีคลิปแล้วก็พี่น้องเฮาก็สิได้เห็นพร้อมกันได้เบิ่งพร้อมกันเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเฮาแต่เพียงเท่านี้เนาะครับผมสวัสดีครับ